ครับผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมอีกนะครับผมมาจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับเกี่ยวกับพวกไมค์นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตะกร้อไมค์นะครับผมนะหรือตะแกรงไมค์นะครับ ก็จะส่วนนี้จะอยู่ที่หัวไมค์นะครับผมนะก็รุ่นนี้นะครับผมนะก็จะเหมาะสำหรับพวกไมค์ Shure ไมค์ Beta นะครับผมนะขนาดมันจะพอดีกันนะครับผมนะเป็นเกลียว แบบนี้เลยนะครับผม เป็นสีแบบสีออกสแตนเลสนะครับผม ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับผมนะด้านนอกก็ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ ครับส่วนด้านในก็จะเป็นโฟมด้วยนะครับผมนะเขาจะใส่โฟมไว้ด้านในนะครับผมเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ นี่ก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมนะง่ายๆนะครับผม นะก็เจ้าตะกร้อไม้ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 150 บาทนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะเดินทางมาดูสินค้าอะไรตัวอื่นที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ